กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม
อะไรก็ไม่รู้
คำตอบคือสายฟ้าแลบจ้า
โอ้โห มิ้นก็เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะคะ แต่ยังไม่ลงครับ
ใช่ครับ
นี่นะคะวันนี้เราสองคนจะช่วยกันตอบค่ะ
ใช่ครับเราจะช่วยกันดู
เริ่มเล่น
เกม
ปริศนา
ฟ้าแลบ
2 นาที
โอ้มา
จับเวลา
จับเวลา
เพลงจันเอ๋ยจันเจ้าส่วนใหญ่ ของ
ไม่เคยได้ยินเพลงนี้นะ
ไอ้ถูกใช่
เพลงจันเอ๋ยจันเจ้าขออะไรให้ตัวเองบ้าง ขอเงินเหรอ
อ้ายมั่วเลย เอ้ยถูกเฉย
เฮ้ย เล่นปลาโป่งต้องปลาอะไร ลูกโป่งอ้าว ปลาเป้าต้องปลาอะไร เป้า
ลูกเป้าอ่ะ โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้ เฮ้ยปลาแรดเลยปลาแรดมีส่วนไหนคล้ายแรด ไม่รู้อ่ะ มะม่วงแรด
โอ้ย
กระชู่มีส่วนไหนคล้าย ไม่รู้มั่ว
แม่
มั่ว
มั่ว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 เอ้าผิดอย่างรู้ถูกอย่างไม่รู้ตัว
เวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินทางทิศตะวัน ออก
ออก
เงา
เงา
ของคุณ จะพาดไปทางทิศไหน ทิศไหนวะ
ที่เหนือเอ้า
มั่วทิศใต้ มั้ง
นี่นี่นี่อุ้ยถูกเฉยเอ้าเอาว่าเฉยนี่แน่
อุ้ย อุ้ย
ถูกได้แน่ต้องถูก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 ต้อง
ใบแดงไม่รู้จักแล้วใบแดง
ใบแดง
แค่คำ
ใบแดงต้องแข่งฟุตบอลเป็นสีอะไร
แดง เหรอ
เฮ้ย
ใบแดงต้องไป เก็บไปเกณฑ์ทหารเป็นสีอะไร สีแดง เฮ้ย
ทุกวัน
หมดเวลา โอ้ย เอ้ยบูไร โอ้ย3 ข้อ โอ้โห โอ้โห ได้ตั้ง3 ข้อโอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อเลยกดมั่วๆได้
ใช่ ขนาดเราได้แค่2 ข้อเองนะเนี่ย นี่หมุนน้อยกดมั่วเลยนะคะเนี่ย
พระเจ้าช่วยช่วยไม่กอด พระเจ้า
ทำไมฉันไม่กดเมื่อมั่งนะ
มันมาสจันมา
ก็คลิปจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ บ๊ายบายโคตรดีใจว่ะ